สวัสดีค่ะทุกคน เข้าป่าเก็บเห็ดกับนกอีกแล้วค่ะวันนี้ วันนี้วันหยุด เข้าป่า เวลาเดี๋ยวนะนกขอดูเวลาแป๊บนึง บ่ายโมงเฮ้ยบ่ายสองครึ่ง หลังจากคลิปออกอากาศไป ก็ได้เวลาเข้าป่าเก็บเห็ด กลุ่มแรกจ้ะ ข้างทางนะคะ ตรงทางเข้าเลย สวยมากทุกคน ตรงนี้เห็ดไม่แห้ง กลุ่มแบบ สวยมากค่ะ ค่อนข้าง สวยจริงๆ เก็บกันเลยค่ะ ช่วงนี้แมงเห่ากวางเยอะมากทุกคน กัดเจ็บมากนะคะ เอาไว้ทุกคน ข่าวกระแทกก้อนหิน <laughs> ทำลายตัวเองกันไปแล้ว นั่งเก็บนะคะ แล้วก็นกใส่กางเกงกันฝนเพื่อที่จะได้ไม่แฉะ <laughs> ยืนไม่ไหวค่ะ ปวดหลัง ขนาดนั่งยังปวดหลังเลยทุกคนจ้า ไว้ หยิบเอาหมดอยู่นะ ฤดูกาลเห็ดใกล้จะหมดลงแล้วนะทุกคน โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เห็ดทาจะเป็นตัวปิดงาน เก็บได้จนถึง ตอนไหน ถ้ามีฝนอยู่ก็ยังมีเห็ดอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่นกก็จะเก็บจนถึงหิมะลงอะค่ะ หิมะลงเห็ดก็หมดจ้ะทุกคน เพราะว่าเห็ดเขาก็จะเสียหายหิมะก็จะถม แต่ถ้ามันไม่มีไม่มีฝน มันแห้งแล้งมันก็ไม่มีเห็ด เวลาถ้าจะถามว่าเก็บเห็ดหมดช่วงไหนก็ บอกว่าเห็ดเก็บได้จนถึงหิมะลงค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงกลางๆเดือน กลางๆเดือนตุลานะคะทุกคน โดยส่วนมากนะคะ แต่พอเริ่มเดือนเดือนตุลา ก็จะเป็นช่วงเทศกาลล่าสัตว์ค่ะ ก็ต้องดูป่าอีกทีหนึ่งว่าเขาล่าตรงจุดไหนนะคะ เราก็จะไม่เข้าไปตรงจุดที่เขาล่าสัตว์ค่ะ อันตรายมาก สิ่งที่อันตรายในช่วงฤดูการล่าสัตว์ก็มีทั้งลูกปืน <laughs> แล้วก็สัตว์ป่าค่ะ เขาจะโดน ไล่ต้อน ซึ่งอาจจะเกิดการ เขาเรียกว่าอะไร ตื่นตกใจแล้วก็วิ่ง อันตรายเหมือนกัน ดังนั้นเวลาเขาล่าสัตว์เขาก็จะติดป้ายไว้ค่ะว่าจุดไหนเขาล่านะคะ แต่เขาจะไม่ได้ล่าแค่ตรง เขาจะไม่ไม่ได้ล่าแบบอยู่กับที่ค่ะ จะมีการไล่ต้อนไปทีละป่า ดังนั้นเขาจะเป็นการล่าแบบเคลื่อนที่ โอ้ยดูสิมันจะดอกใหญ่ๆเลย ค่ะ ก็สวย ดอกก็สวย หลายคนแนะนำว่าใช้กรรไกรตัดเร็วกว่า <laughs> นกลองแล้วค่ะทุกคนจ๋า นกไม่ถนัด กรรไกรไม่เร็วค่ะสำหรับนก เวลาใช้กรรไกรตัดนะทุกคน มันปวดมือค่ะ ช้าและปวดมือด้วยนะคะ สำหรับตัวนกเนาะ แต่ว่าคนที่เขาแนะนำนะเชื่อว่าเขาเก็บเร็ว เชื่อว่าเขาเก็บเร็วค่ะ เพราะว่าแต่ละคนมันถนัดไม่เหมือนกันนะเนาะ เขาอาจจะถนัดแบบใช้กรรไกรจริงๆ น่าจะเร็วกว่าแบบตัดแบบเราตัด แต่นกคุ้มไม่ถนัดกรรไกรนะคะ ขอตัดแบบนี้แหละ เร็วเหมือนกันค่ะ ถามว่าถ้าเห็ดเยอะแบบนี้นกเก็บก็จะใช้เวลาถ้าไม่ถ่ายคลิปนะคะ ถ้าไม่ถ่ายคลิปก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งตะกร้านกใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ในการได้เห็ดหนึ่งตะกร้า แต่ว่าถ้าเราถ่ายคลิปด้วยนะ มันก็จะช้าไปอีกใช่ไหม เพราะว่าจะต้องขยับกล้องหามุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงจะได้หนึ่งตะกร้าค่ะทุกคน นี่ก็เร็วแล้วนะ คิดว่า คิดเองว่าเร็ว <laughs> เราเชื่อทุกคำแนะนำ เราก็ลองทุกคำแนะนำ ถ้าใครดูมาตั้งแต่แรกๆ จะเห็นว่านกเคยบอกแล้วว่านกเคยลองใช้แล้วกรรไกรตัด แล้วมันไม่ไม่ไหวจริงๆ ปวดมือด้วยนะคะ ไม่เร็วแถมปวดมืออีกต่างหาก แล้วก็วิธีการเก็บเห็ดต่างๆที่ทุกคนแนะนำมาก็ทดลองใช้หมดแล้วค่ะ ที่ไหนโอเคเราก็เราก็ปรับตามค่ะ แต่ถ้ามันไม่ work เราก็ หาวิธีการของตัวเองเนาะ อันนี้มันเป็นลานะทุกคน ดำๆเนี่ย จะไปหาเห็ดที่มันเป็นกระจุกสวยๆมาถ่ายทุกคนดูได้ที่ไหนเนาะ อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณที่หกองศาค่ะทุกคน ถ้าช่วงนี้เห็นนกเก็บเห็ดแบบทำไมเธอ <laughs> ช้าลง ต้องบอกเลยนะคะว่าหนาวค่ะ หนาวแล้วมือมันจะแบบเหมือนไม่รู้สึกถึงมือตัวเองเวลาเก็บเห็ด มันก็เลยอาจจะช้านิดนึงค่ะ นี่เป็นกระจุก อืม ขาสวย อืมขาขาด เรียบร้อย ว้าว กลุ่มนี้ขา เมื่อกี้คุยถึงไหนนะ บอกว่าถ้าเก็บเห็ดโดยไม่ถ่ายคลิปก็จะได้อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งตะกร้าเนาะทุกคน นี่เป็นไง หลงหลงลืมลืมนะ คุยเรื่องอะไรไปก็ลืม บางทีนะลืมกลางคัน นกถึงไม่ค่อยพูดทุกคนจ้ะ โฟกัสอยู่กับดอกเห็ด แล้วก็ลืมเรื่องที่ตัวเองเล่ามา แสงแดดอ่อนๆ แล้วก็เห็ดเป็นกระจุกสวยมาก ก็อวดเห็ดหรือยังนะ เอาอีกแล้ว <laughs> ทำตัวเองอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดเราจะเต็มตะกร้าแล้วทุกคนจ้ะ นี่จ้า เห็ดสวยมากนะ เยี่ยมเลยค่ะ ในที่สุดก็เจอเห็ดเป็นกระจุกแล้ว แบบนี้เก็บง่าย จับตัดจับตัด ไม่ได้ละ เห็ดต้องเลือกนะคะทุกคน เห็นบางทีนกก็คัดออก มันจะเป็นลาสีดำค่ะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยมันเสีย ยังไม่ออกจากข้างถนนเลย ขาใหญ่ ขาใหญ่แต่รูดูดูมันนะคะ <laughs> เขาขาใหญ่แต่ว่าเขาจะเบานะทุกคน เพราะมันมีรูค่ะ ช่วงนี้เห็ดผึ้งหวานก็เกิดนะ แต่นงไม่ได้ไปเก็บค่ะทุกคน มัวแต่ เพลินกับเห็ดทรัสเนี่ยแหละ บุ้ย สะอ่อนขาเห็ด จุดที่ลงมีดกับมืออยู่ไกลกันอยู่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ระวังมืออยู่ค่ะ เริ่มหอบอีกแล้ว <laughs> โอ้โหกระจุกนี้ จุกนี้คือสวยมากนะ อืม กลุ่มใหญ่เวอร์วัง อ่ะเขาเจาะทีละครึ่ง ตรงไหน ตรงนี้มันเน่า เนี่ยมันจะช้ำ เต็มแล้วทุกคน เฮ้ยเห็ด จะเต็มแล้วจ้า จุดสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เต็มแล้ว เต็มเต็มเต็ม สุดยอดมาก นี่เลยเห็ดของ วันนี้จ้ะทุกคนจ้ะ เต็มตะกร้าแล้ว เห็ดสวยมากสีสว่าง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ